อันนี้เป็นกลุ่มวัดและควบคุมความชื้นนะครับ แสดงผลออกหน้าจอแล้วก็สามารถบันทึกลง SD card ได้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือสามารถควบคุมผ่านแอป blynk ได้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีบอร์ดโน่เนาะบอร์ด Wi-Fi นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ นะครับ โหมดเวลาเนาะแล้วก็รีเลย์นะครับรีเลย์เนี่ยเอาไว้ควบคุมปั๊ม3ตัวนะครับ หน้าจอ CD แล้วก็ SD card นะครับ ในส่วนของ แอปนะครับแอปเวลาใช้งานนะครับ ก็ เข้ามาแอป iBlink ใน IoT นะแล้วก็กด เลือกงานของเรานะครับ เท่านี้ก็เข้าใช้ได้แล้วนะครับ สมมติว่าเวลาจะเข้าแก้ไขนะครับ ก็กดรูป ครีมนะแล้วก็สามารถแก้ได้นะครับ แก้อะไรไปก็ว่าไปนะครับ กด back ออกมา2ทีนะครับ มันก็จะมาหน้าควบคุมเลยนะครับ ทีนี้มาอธิบายหน้าจอก่อน หน้าจอก็โชว์วันที่เวลาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความชื้นที่วัดได้เนาะฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็3 4 4 6อะไรนะเป็นที่เราตั้งไว้ในแอปนะครับ แล้วก็ A นี่คืออะไรนะ โหมดมันนะครับ โหมด auto ตอนนี้นะ แล้วก็ W เนี่ยเป็นมันมี Wi-Fi นะครับ มันต่อ Wi-Fi เรียบร้อยละ ทีนี้มาเล่าถึง ตอนเปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนเปิดเครื่องเนี่ย เขาก็เช็คการ์ดเหมือนเดิมนะครับSD card โอเคเนาะถ้าไม่มีการ์ดก็ จะเป็นอีกแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ SD ก็ error เหมือนเดิมนะครับ ใช้หลุดใช้หลวม SD card เสียอะไรก็ว่าไปเพราะกลุ่มน้องมันต้องใช้นะครับ อันนี้ reset ใหม่นะครับ ทุกครั้งที่เสียบ SD card อ่ะจะต้องกด reset บอร์ดใหม่นะครับ แล้วก็ อันนี้ตอนเปิดเครื่องของ Arduino เนาะอันนี้เปิดเครื่องของ Wi-Fi บ้างนะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะมันเปิดพร้อมกันอยู่แล้วแหละเพราะว่าเสียบปลั๊กอันเดียวเนาะ เวลาเปิดเครื่องของบอร์ด Wi-Fi เนี่ยมันจะมีไฟติดค้างนะครับ ก็คือว่าในตอนนี้มันกำลัง ต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ ถ้ามันต่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไฟสีฟ้านี่ก็จะดับไปนะครับลองดูใหม่เนาะ อันนี้มันก็ต่อ Wi-Fi กำลังต่อ Wi-Fi นะครับ สังเกตตัว W เนี่ยมันจะหายไปนะครับ คือไม่มีเน็ตไม่มี Wi-Fi นั่นเองนะครับ ถ้าต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัว W ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะดึงข้อมูลเข้ามาได้นะครับ อย่างเช่นเราตั้งอุณหภูมิไว้ 59 เนาะ นะครับ 73 นะครับ 81เนี่ยอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือโหมด auto นะถ้าเราตั้งความชื้นเป็น0นะครับ มันก็ดับไปหมดนะครับ เพราะว่าความชื้นมัน ไม่ได้ต่ำกว่าไงสมมติว่าเราตั้ง 50 42 41 ความชื้นมันก็จะ ต่ำกว่าที่เราตั้งไว้นะครับเพราะความชื้นตอนนี้มีแค่2เองนะครับ ตัวปั๊มมันก็จะทำงานนะครับตามรีเลย์นะครับ แต่ก็อีกโหมดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโหมด auto เนาะถ้าเกิดว่าเรากดเป็นโหมด manual นะครับ โหมด manual เนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับเราอยากเปิด ปั๊มตัวไหน อยากเปิดปิดปั๊มตัวไหนก็ได้นะครับอันนี้ตัวที่1นะ นะครับ นี่ก็ตัวที่3นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ปรับมา auto เหมือนเดิมนะครับก็คือควบคุมตาม ความชื้นที่เราเซตไว้นะครับ ในส่วนของความชื้นนะครับเราตั้งไว้เนาะ เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับกลุ่มนี้ โอ้นี่มันโคตรสกปรกเลย อ่ะ ไม่รู้ว่าตัวไหนเอาตัวที่1พอดีนะครับ นะอันนี้คือว่าถ้าความชื้นมันเกินนะครับ นะถ้าความชื้นมันเกินที่เราเซตไว้เนี่ยรีเลย์ก็จะดับไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพียงแต่เพิ่มผ่านแอปมานะครับแทนที่จะตั้งไว้ในโค้ดเนาะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทั้ง3ตัว นะครับ3ตัว นี่ไม่รู้ตัวไหนเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวที่2เนาะ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็เอาไปทำความสะอาดแล้วก็ปักดินใหม่ นะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้ ก็มีโหมด2โหมดนะครับสรุปเนาะมี auto manual auto เนี่ยคือทำตามที่เรา เซตค่าไว้นะครับนี่ เราเซตเท่าไหร่ก็ถ้าต่ำกว่าคือทำนะครับ ถ้าสูงกว่าคือตัด ถ้าสูงกว่าคือตัดนี่ตัดไปแล้วเนาะตั้งไว้0แต่ว่ามี2คือตัดนะครับ วันที่เวลา SD card บันทึกเหมือนเดิมนะครับ สำคัญตอนเปิดเครื่องสำคัญตอนที่ต้องมี Wi-Fi ให้มันใช้นะครับต้องมี Wi-Fi ต้องมีเน็ตให้มันใช้ ไม่มีไม่ได้นะครับจะแชร์จากโทรศัพท์ก็ได้ เน็ตบ้านก็ได้แต่ห้ามเป็น Wi-Fi มหาลัยที่ว่าล็อกอินผ่านเว็บอีกทีหนึ่งอ่ะอันนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ สำคัญนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาบอกอีกพี่มันไม่ทำงานมันนี่ นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ที่ว่าแก้ในโค้ดเนี่ยทำแค่ครั้งเดียวนะครับมันจะต่อ Wi-Fi เกาะ Wi-Fi ไปตลอดเลยนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ให้ถูกนะครับรหัสผ่าน Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ใส่ให้ถูกนะครับบางคนใส่ผิด มาโทษผมอีกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมโชว์ให้มันโชว์สถานะด้วยเนาะมันต่อหรือยังนะครับ จะได้ไม่โทษผม ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยว ถ้าโอเคเนี่ยก็จะ เอาใส่กล่องให้